วันนี้เป็นวันตรุษญวนที่เราอยู่ที่โฮจิมินห์ค่ะ น้องที่โรงแรมก็ชงกาแฟให้เราทานนะคะ
เป็นกาแฟสำเร็จรูปของเวียดนามค่ะ
วันนี้วัน Lunar New Year นะคะ รถจะน้อยนะคะ เพราะว่าเขาไปไหว้วันปีใหม่ เป็นตรุษญวนค่ะ ของกินเยอะมาก น้องเขาแนะนำให้เรามาร้านนี้นะคะ ปิดนะจ๊ะ Lunar New Year ปลาขายหวยตรงนี้เลยนะ
ร้านชานมไข่มุกที่คนเวียดนามแนะนำมาค่ะ